วันนี้เวลา 15:27 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2566 ซึ่งสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภาคีเครือข่ายและองค์กรสมาชิกร่วมกันจัดขึ้นภายใต้แนวคิดสืบสานพระราชปณิธานด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 91 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2566 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเจริญพระชนมพรรษา 45 พรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2566 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 68 พรรษาและเพื่อตระหนักถึงพลังของสตรีไทยในการขับเคลื่อนสังคมไทยในทุกมิติเป็นพลังสำคัญในการรักษาความมั่นคงของครอบครัว โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ทำคุณประโยชน์และพระราชทานเกียรติบัตรแก่สตรีไทยดีเด่นประจำปี 2566 เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติสตรีไทยที่มีคุณงามความดีทำประโยชน์แก่ชุมชนและสังคมส่งเสริมศักยภาพสตรีไทยในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดวันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันสตรีไทยตั้งแต่ปี 2546 และพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้ดอกกล้วยไม้แคทริยาควีนสิริกิติ์เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันสตรีไทยรวมทั้งพระราชดำรัสถึงหน้าที่ของสตรีไทย 4 ประการ จากนั้นขบวนอัญเชิญเทียนวันสตรีไทยประจำปี 2566 เคลื่อนเข้าสู่ห้อง Royal Jubilee Ballroom ถึงหน้าที่ประทับ ทรงรับเทียนชนวนและทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้าที่เจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวายและทรงจุดเทียนเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2566 ในการนี้มีพระราชดำรัสถึงผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสตรี
ในพระบรมราชินี มีความยินดีอย่างยิ่ง วันสตรีไทยในปีนี้ มีวัตถุประสงค์สำคัญประการหนึ่งคือ เพื่อสืบสานพระราชปณิธานด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี สู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืน เพื่อเป็นพลังในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติสืบไปนั้น นับว่าน่าชื่นชมอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะในปัจจุบันสังคมไทยและสังคมโลกมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีต่างๆมีบทบาทสำคัญและจำเป็นต่อวิถีการดำเนินชีวิตของทุกคนมากขึ้น ทั้งยังมีการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อประโยชน์ในการประกอบอาชีพการงานและการดำรงชีวิตประจำวันตลอดเวลา นวัตกรรมและเทคโนโลยีเหล่านั้น สามารถนำมาเป็นเครื่องมือช่วยสตรีไทย ในการพัฒนาตนเอง พัฒนางานที่ทำ ตลอดจนพัฒนาครอบครัว สังคม และชาติบ้านเมืองต่อไปได้ ดังนั้น หากทุกคนทุกฝ่ายที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสตรี จะได้ร่วมกันพิจารณาแสวงหาแนวทางที่ถูกต้อง ในการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ ให้บรรลุผลเป็นประโยชน์ ตลอดจนเสริมสร้างโอกาสและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อให้สตรีไทยทุกคน ทุกสาขาอาชีพได้เข้าถึง เข้าใจ นวัตกรรมและเทคโนโลยีเหล่านั้น สามารถเลือกสรรมาใช้ให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตนเองและส่วนรวม หรือแม้กระทั่งสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะเป็นทางหนึ่งที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพัฒนาสตรีอย่างยั่งยืนได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานวันสตรีไทยในปีนี้จะเป็นก้าวย่างที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งของการพัฒนาสตรีไทย ดังที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาด้วยดีโดยตลอด อันจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนแท้จริง
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการสืบสานพระราชปณิธานด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืนในรูปแบบ Right Art Gallery อาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดแสดงแนวพระราชดำริหน้าที่สำคัญของสตรีไทย 4 ประการ และฉลองพระองค์ในยุคสมัยต่างๆที่ยังทรงคุณค่า นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจัดแสดงพระฉายาลักษณ์ฉลองพระองค์ที่ทรงสืบสานรักษาคงคุณค่าของผ้าไทยในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจพื้นที่ต่างๆนิทรรศการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นำผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คิดค้นและต่อยอดขึ้นรวมทั้งการสาธิตการปั่นด้ายโดยมีลายผ้าลายดอกเอเดลไวส์ซึ่งกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดโครงการออกแบบลวดลายผ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้เกษตรกรผู้ทอผ้าทุกเทคนิคเช่นยกดอกขิดจกมัดหมี่และบาติกนำไปสู่การต่อยอดสร้างสรรค์เป็นลายอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น รวมทั้งการออกร้านค้าโครงการส่วนพระองค์อาทิร้าน Golden Place มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร้านมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง